คำว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยข้าพเจ้าอู่ทองเนี่ย เขาเรียกว่า มันเป็นยุคที่ขอมไม่มีแล้ว เพราะว่าขอมนี้จะสิ้นบทบาทก็ต่อเมื่อก่อนมาถึงยุคชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย ถือว่า ราชวงศ์วรมันนี้เนี่ยถือว่ายุติหลังจากที่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยสวรรคต เขาห้ามต่อ ทำไมเขาจึงห้ามไม่ให้ต่อ เพราะเขาถือว่าหนึ่งสวรรค์ไม่คุ้มครอง ถ้าจะไปตั้งราชวงศ์วรมันคนที่แปดคนที่เก้าคนที่สิบ เพราะว่าราชวงศ์วรมันเนี่ยจะปิดท้ายด้วยมหาจักรพรรดิเพียงแค่ คือมหาจักรพรรดิคนที่เจ็ดเท่านั้นล่ะ แต่ถ้าจะ นับคำว่าเป็นวรมัน กษัตริย์ผู้นั้น อย่านั่งบัลลังก์ทับชัยวรมันที่เจ็ด และอย่าสถาปนาเป็นกษัตริย์ ในในใต้เสวตฉัตรที่ชัยวรมันที่เจ็ดตั้งสถาปนา ทีนี้คนทั้งหลายเนี่ยชัยวรมันที่แปดเนี่ย พอชัยวรมันที่เจ็ดท่านสวรรคตชัยวรมันที่แปดเนี่ย ก็อยากจะ นั่งขึ้นบัลลังก์ แต่ฟ้ามันผ่า แผ่นดินมันไหว แล้วที่สำคัญที่สุด มันร้อนก้น ทำให้ ทั้งเมืองเนี่ยมันเกิดความโกลาหล ทีนี้จากนั้นเนี่ยพวกพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยพอแผ่นดินมันไหวอ่ะ เขาก็เลยถามว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบัลลังก์ของชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย จะต่อเป็นที่แปดไม่ได้ โดยที่ว่าอาศัยนั่งทับบัลลังก์อันเดียวกัน เขาก็ให้เหตุผลว่า เขายกเลิก ไม่ให้มีวรมันนี้เนี่ย อีกต่อไป แต่ถ้าจะต่อ ต้องไปสร้างราชวังใหม่ ต้องไปสร้างเสวตฉัตรใหม่ อย่าเอาของเก่านี้เอาออกไป ทีนี้พอแต่เขาไปสร้างใหม่ ไปสถาปนาใหม่ สวรรค์ ไม่ให้การคุ้มครองและยอมรับ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ไม่มีความสุข บ้านเมืองก็เกิดการละสัมละสาย กบฏก็เกิดขึ้นทั่วหัวเมือง แย่งกันเป็นใหญ่ทะเลาะวิวาทกัน ทำให้ชัยวรมันที่แปดนี่ปวดเสียนเวียนเกล้า เมื่อก่อนชัยวรมันที่แปดนี้นี่ เป็นลูกบุญธรรมของชัยวรมันที่เจ็ด แต่ก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข ของชัยวรมันที่เจ็ด แต่ว่าด้วยที่ว่า ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ไปแย่งบัลลังก์ของพ่อชัยวรมันที่แปดมา แต่ทีนี้ พอท่านแย่งมาปั๊บมันแย่งมานานเด้ เขาบอกว่าหลายสิบปีกว่าชัยวรมันที่เจ็ดจะสวรรคต ทีนี้พอมันนานเหลือนาน ก็เลยเป็นเหตุทำให้ ความอคติความชิงชังเนี่ย พ่อของชัยวรมันที่แปดก็อยากจะขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต ก็อยากจะเป็นเจ้าเนื้อหัวให้คนทั้งแผ่นดินเนี่ย ได้กราบไหว้บูชาตนเองบ้างและก็ให้ตัวเองเนี่ย มีหน้าตาอยู่ในทำเนียบของราชวงศ์วรมัน แต่สุดแต่สุดโสจริงๆเนี่ย ชัยวรมันที่เจ็ด ไม่ใช่กษัตริย์ที่ฟ้าดินเนี่ย กลั่นแกล้ง หรือว่าฟ้าดินเขาตั้งข้อรังเกียจไม่ใช่ ฟ้าดินกลับให้การยอมรับพร้อมที่จะอุปถัมภ์ ให้ทุกหัวเมืองต่างๆมีสัมพันธ์ไมตรี ฝนตก ข้าวปลาอาหาร สะดวกสะดมทุกอย่าง ข้าราชบริพาร รักใคร่ กลมเกลียวซึ่งกันและกัน มีบ่าวไพร่กี่ร้อยคนกี่พันคนอยู่ใต้อำนาจของวรมันที่เจ็ดพระองค์เดียว ทีนี้ พอชัยวรมันที่แปดเนี่ยขึ้นเสวยชาติเป็นกษัตริย์แล้ว ก็ต้องอาศัยพราหมณ์ ปุโรหิตทั้งหลายเนี่ย เสริมบุญบารมีของตนเอง แต่ทีนี้พราหมณ์จะเสริมยังไงก็แล้วแต่ฤาษีจะเสริมไงก็แล้วแต่ เมื่อฟ้าดินมันไม่ยอมรับเนี่ย ก็เท่ากับว่า เข็นครกขึ้นภูเขาอะ เอา ชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ย เข็นครก แรงเชียร์ก็คือฤาษี กับพวกปุโรหิตทั้งหลาย เอา เฮ้เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยก็ขึ้นไปแต่ไอคนที่เข็นจริงๆก็คือคนคนเดียวก็คือ ชัยวรมันที่แปด ทีนี้หลังจากนั้นอยู่ได้ไม่นาน ไส้ซึกก็มาก ความโกลาหลนี่ก็เกิดมี และอีมีหนำซ้ำ พ่อของชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ย เป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก เป็นคนที่คบไม่ได้ เพราะว่า ตั้งแต่ที่ตัวเองนี่เสีย ตำแหน่งการเป็นชัยวรมันเนี่ยลงปั๊บเนี่ย สวมบทบาทเป็นซาตาน เป็นมหาโจร ในคาบของผู้ดี ปิ้นปล้นทุกอย่าง เพื่อจะทำให้ไอ้หลานตัวเองเนี่ยเขาเรียกหลานตัวเองก็คือชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย เบื่อหน่ายแล้วก็จะสละราชบัลลังก์ออก แต่ทีนี้บัลลังก์เนี่ย พอมันไปอยู่ก็ชัยวรมันที่เจ็ดแล้วมันเหนียวอย่างกับแตงเมนี่ มันไม่หลุดสักที ก็เลยเป็นเหตุทำให้ พ่อของชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยตั้งข้อรังเกียจ ด่าแล้วด่าอีกสาปแช่งเล่าสาปแช่งอีก ทุกวันจะต้องประชุมกัน จัดงานกินเลี้ยง ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเพื่อหาเงินนะเลี้ยงเพื่อเอาใจ อำมาตย์ หรือสี ปุโรหิตทั้งหลาย ว่า จะช่วยตัวเองเนี่ยเนี่ยแย่งชิงราชบัลลังก์ของชัยวรมันที่เจ็ดได้ยังไง ทุกสามวันเจ็ดวันจะต้องเลี้ยงใหญ่ เลี้ยงอยู่นั่นแหละ เลี้ยงเพื่อต้องการอยากจะให้มีพรรคพวกที่ซื่อสัตย์ บางทีอำมาตย์ก็ให้ข้อคิดว่า ไปซื้อใจพวก ทหารคนสนิทของชัยวรมันที่เจ็ด น่าจะได้ แต่ก็มีทหารอยู่บางคนนี่แปลพักไปเป็นลูกน้อง พ่อของชัยวรมันที่แปด เพราะเขายื่นค่าเงินเดือนให้แพง บวกกับสวัสดิการ เงินทองได้มาก แต่ทีนี้เนี่ย พอแต่เอาใจเอาศักดิ์ศรีไปขายเขาปั๊บ เวลาชัยวรมันเนี่ย ไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปตรวจเยี่ยม ตามกระทรวงต่างๆมันก็หูไปนาตาไปไร่ ทำให้องค์กรนั้นๆเนี่ย เขาเรียกว่า ถูกโกง เขาเรียกว่าถูกโกงถูกปลอมแปลงได้หลายอย่าง แต่คนอย่างชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านรู้อยู่แต่ว่า นิสัยพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ย ท่านตีเนียนท่านไม่กระโดกกระเดก ทำตัวมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่อ่อนหัดอ่อนการศึกษา ในที่สุด ทหารที่เคยจงรักภักดีกับท่านเนี่ย หลายๆคนเนี่ย ก็เลยถูกซื้อตัวไปเป็นบริวารของ พ่อของชัยวรมันที่แปด บางทีก็ทำให้มันก็มันก็ไปทำให้บ้านเมืองปั่นป่วน โดยการไปดักปล้น เงินเดือนของทหารที่อยู่ตามชายแดน บางทีมันก็ไปตั้งกองโจร มาปล้นสดม เมียทหารซึ่งกำลังทำมาหากินอยู่ตามชนบท ผัวไปอยู่ชายแดน เมียอยู่ตามชนบท มันก็ไปทำตัวไปปล้นเขา จนเป็นเหตุทำให้ ทหารที่อยู่ตามชายแดนนั้นเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะ ดูแลบ้านเมือง อันนี้คือพ่อของชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ย สร้างวีรกรรมไว้มาก แต่ทีนี้ก็ส่งลูกชายเนี่ย มาอยู่กับชัยวรมันที่เจ็ดยกให้เป็นลูกบุญธรรม แต่ว่า ลูกมารับหน้า แต่ว่าพ่อไปสร้างไส้ซึกเอาไว้อยู่ข้างนอก ทำอย่างนี้อยู่ตลอด จนพี่น้องเนี่ยเรียกชัยวรมันไปถาม ว่า ชัย น้องสังเกตไหม แต่ก่อนแต่กี้เนี่ย ทหารไม่เคยกระด้างกระเดื่อง โจรไม่ชุกชุม เงินเดือนที่ที่ส่งให้ทหารตามชายแดนไม่เคยถูกปล้น สังเกตไหมว่า มันมีอะไรบ้างไม่ชอบมาพากล ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ยท่านก็เลยบอกอาอา บอกป้าป้าพี่น้องเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงน่ะ บอกว่า ทำไมผมจะไม่รู้ แต่ก็ช่างเถอะเขาทำยังไงเขาได้อย่างนั้น